ตอนนี้จะพามาอัปเดตเบิ้องว่านะเงิตนต้นไหม่ที่เขาเจ้ากําลังแปลงไหม่นี่ไปหอดขั้นตอนได้ละเดี๋ยวเขาจะขี่เข้าไปเบิง้งจะพาทุกคนเข้าไปเบิ้งเลยว่ามันจะเป็นจะได้มันแล้วไปหอดขั้นได้ละ อ hmm. ตอนนี้กำลังเป็นแพลตฟอร์มอีกอันนึงละน่าจะเฮดบอนอนนาอนณานั่งกินเขากินน้ำบ่ทั้งที่แล้วก็จะมีอีกสันวนึ่งจะขึ้นไปทางเทิงหมดนยังบ่ทันได้แล้วเถอะแต่ว่าตอนนี้ขเขาจะกำลังเอาใหม่เอาไม่อย่างขึ้นมาพักอะไรแต่ว่าอ <c oughs> ันตรายสุด ยังบ่ทันได้จับน็อตจับยังเถอะทางด้านนี่นี่เขาจะเฮ็ดอันน่ะห้องนำ้ำทัพพี่จะเฮ็ดห้องนำ้ำแต่ว่าจะให้ทุกคนเบิ่งว่าอนนะมันมีม,มีอยังอยู่ไกลไกนี่เฮ็ดเบียกไปน้ำแล้วก็มีตัวเพิ่งมาอยู่มุมมองแล้วนี่อ้ยอันตรายสุดก็ถือว่าสำเร็จไปหลายขั้นตอนเติมละ วันหนึ่ยิงยันยิงยันยิ่้บ่บ่ธรรมดาบ่ธรรมดามันนักเชงมือมื้อนี้เขาเจ้าก็มาเฮ็ดเวียกอยู่เฮ็ดเวียกแล้วแล้วเขาเจ้าก็พอ4:00น4ง0นครึ่งแล้วเขาเจ้าก็กลับไปนี่จะเป็นบนอันน่ะแพลตฟอร์มบนนางลินเดะแล้วก็จะเฮ็ดบนคันใดขึ้นขึ้นไปสั่นเทิง เป็นสั่นเทิงคนแต่ว่าบรรยากาศงามอยู่วิวคักอยู่ม,มาธรรมดาเบิ่งว่าต้นหน้าอีกสีห้าเดือนข้างหน้าว่ามันจะฮดอันาขั้นใดเดี๋ยวเขาจะจะ,จะมาถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่ออีกว่ามันจะเป็นแบบใดลักษณะมันจะออกมาแบบใดเรืตอต้นใหม่หลังใหม่ยังบ่ทนมีซื้อเถอะบ่ฮู้วจะใส่ซื้อ,อยัง ตูปบสามหรือตูปเจด็ดยังม่ทันแน่